ประชาชนทั่วโลกหลักล้านคนขึ้นไปประทับใจอะไรในตัวลิซ่าไทยไอคอนิกโลก สื่อทั่วโลก CBS ลงข่าวแบบนี้ถึงลิซ่ากับคนไทยเป็นที่หนึ่งในเรื่องอะไรบ้าง อินฟลูชาวอเมริกานับแสนตกใจอะไรในวันนี้นะ คอนเสิร์ตที่ Coachella ถูกเปรียบเทียบถึงคอนเสิร์ตเดี่ยวของลิซ่ามีมูลค่าในการแสดงในนัดนี้รวมไปถึงมีมูลค่าหลากหลายหมื่นล้านบาทอย่างไร ฝรั่งต่างชาติในฝั่งของสื่อมีการเปิดเผยเอาไว้ รวมถึงฝรั่งบางคนถึงกับช็อกว่าลิซ่าทำอะไรก่อนขึ้นเวทีจนกลายเป็นข่าวดังชัดเจน คลิปนี้มีคำตอบนะครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์และกดติดตามช่อง KOUKI COMMENTs กับการรายงานข่าวเสนอข่าวในเรื่องของลิซ่าล้วนๆ จบไปแล้วนะในฝั่งของลิซ่า Coachella หรือว่า lisachella โดยถือเป็นสัปดาห์ที่ 2 เริ่มแล้ว โดยในฝั่งของอินฟลูเอนเซอร์ทั้งไทยและก็ต่างชาติมีการรีวิวไว้ชัดเจน ว่าเป็นการอัปเกรดอีกลุคหนึ่งของลิซ่าและเสียงไมค์น้องดังดีขึ้นมากกว่าใน week แรกด้วยถือได้ว่าเลิศเป็นอย่างมาก ในฝั่งของหลากหลายลุคเองเนี่ยของลิซ่าถือได้ว่าเป็นลุคที่กลับมาครั้งยิ่งใหญ่โดยเฉพาะมีการเบรกเพลงตั้งแต่ When I'm With You จนถึงเพลง Elastic Girl รวมไปถึงล่าสุดด้วยนะ และในฝั่งของการดูโชว์ถึง 2 ครั้ง รอบนี้ลมแรงไปอย่างมาก แต่ก็ทำอะไรลิซ่าไม่ได้โดยเฉพาะทางหน้าม้าของลิซ่าชอบลุคนี้เป็นอย่างมากเลยว่าลิซ่าสวยทรงพลังมากยิ่งขึ้น ลุคนี้ของลิซ่าสวยเป็นอย่างมาก ตั้งแต่เพลงเหมือนที่แอดได้กล่าวมาจนถึงในลุคปัจจุบัน ในฝั่งของสื่อจึงมีการระบุไว้ชัดเจน ว่าตอนนี้เพลงของลิซ่าโด่งดังไกลไปนะ และทำให้ในฝั่งของอัลบั้มของลิซ่ายอดขายกระเตื้องขึ้นมากกว่าเดิมด้วย โดยมีการเปิดเผยจากทางสื่อ ในประเด็นของลิซ่า กับกลายเป็นว่าต้องมีการย้อนความกลับมาตั้งแต่ลิซ่าไปเปิดเผยตัวกลายเป็นซุปตาสาวจากซีรีส์เรื่องแรก The White Lotus ซีซั่นที่ 3 ได้ค่าตัวแบบอลังการเหมือนกับคนอื่นๆไหม แต่ในฝั่งของเดวิด เบอร์นาร์ดโปรดิวเซอร์คนสำคัญของซีรีส์เรื่องนี้เปิดเผยว่านักแสดงหลักทุกคนใน The White Lotus ซีซั่นที่ 3 จะได้รับค่าตอบแทนเท่ากันหมด โดยไม่มีการแบ่งเกรดตามชื่อเสียงแล้วก็ความเป็นซุปตา โดยนักแสดงแต่ละคนจะได้รับค่าตัว 40,000 ดอลลาร์สหรัฐต่อตอนหรือราวประมาณ 1.4 ล้านบาท ตลอดทั้ง 8 ตอนรวมกันแล้วเนี่ยนักแสดงแต่ละคนจะได้ค่าตัวรวมประมาณ 11.2 ล้านบาท ถ้าใครไม่โอเคกับระบบนี้ก็แปลว่าอาจจะไม่ใช่คนที่เหมาะจะมาร่วมงานในฝั่งของซีรีส์เรื่อง The White Lotus ซีซั่นที่ 3 เบอร์นาร์ดเองย้ำว่าแนวทางนี้ถูกวางไว้ตั้งแต่ซีซั่นแรก เพื่อลดปัญหาในการต่อรองค่าตัวที่อาจจะสร้างความไม่พอใจในกองถ่าย และเพื่อคัดเลือกนักแสดงที่อยากร่วมงานด้วยใจจริง ไม่ใช่เพียงแค่เงินทองเท่านั้น แต่ขึ้นภาพข่าวลิซ่าไว้ชัดเจนนะครับ การกลับมาของลิซ่า lalisamanobal หรือว่าลิซ่าในงานแสดงคอนเสิร์ตดนตรี Coachella ในรอบนี้ทำเอาผู้ชมถึงกับทั่วโลกตะลึงกับโชว์สุดดุเดือดจาก 2 รอบเลยนะจากทางซาร่าเต็นท์ที่เปรียบไปด้วยกับสนามรบของศิลปินเดี่ยวอย่างแท้จริง โดยลิซ่าเนี่ยถูกเปิดเผยเอาไว้ตั้งแต่ในปี 2023 กับ Blackpink ที่สร้างบนเวทีคอนเสิร์ตนี้เช่นเดียวกันกับการเป็นตำนาน ร่วมกันตั้งแต่ในปี 2019 โดยปีนี้ลิซ่ากลับมาในลุคใหม่พลังใหม่ในจุดยืนใหม่ในฐานะของศิลปินเดี่ยวระดับโลก แม้ไม่มีการอนุญาตให้ช่างภาพเข้าถ่ายรูป แต่เสียงฮือฮาในโลกโซเชียลมีเดียนะครับ ก็มีการพูดถึงลิซ่าอย่างต่อเนื่อง แฟนๆ White Lotus ที่ดูกันตั้งแต่รอบแรกก็มาดูในรอบนี้เช่นเดียวกัน เป็นการเซอร์ไพรส์ จากในฝั่งของโซเชียลมีเดียที่บอกว่าบุกขึ้นเวทีลิซ่าเนี่ยก็กล่าวติดตลกบนกลางเวทีไว้แต่รอบแรก รอบนี้ก็มีคนกลับมาดูเพลงของลิซ่าด้วย ตั้งแต่ Fuck Up the World รวมไปถึงในฝั่งของเพลง Bunny Born Again When I'm With You Move It For ซึ่งมีการสปริงเพลงของ Chris Pence Non Richer ไว้นะรวมถึง Elastic Girl เนี่ยก็พูดถึงอย่างมากแล้วก็ Rockstar ในฝั่งของเพลงของลิซ่ากับเทศกาลดนตรีระดับโลกจาก Coachella ในปี 2025 ในรอบนี้ กลายเป็นเวทีแห่ง K-pop อย่างแท้จริง เมื่อ 3 พลังหลักจากเกาหลีใต้ระเบิดความสามารถแบบไม่มีพัก ตั้งแต่ Blackpink Jennie รวมไปถึงในฝั่งของลิซ่าซึ่งเปิดตัวมาก่อนแล้วค่อยมาบอยแบนด์รุ่นใหม่อย่าง ENHYPEN เทศกาลดนตรีจากทาง Coachella 2025 ในรอบนี้เป็นสัปดาห์ที่ 2 และลิซ่าก็ขึ้นทำการแสดงโชว์อีกครั้งหนึ่งทำให้ใครหลายคนมองว่ารอบนี้ มีการพูดถึงจากสื่อโลกมากกว่าเดิม โดยอัลบั้ม Alter Ego ของลิซ่าขึ้นอีกแล้วนะ ในฝั่งของสื่อเหมือนที่แอดได้กล่าวมาข้างต้นว่าขึ้นอีก 17 อันดับจากอันดับที่ 31 ขึ้นมา 14 จาก Worldwide iTunes Album Chart เอาไว้จากเพลงของลิซ่า ซึ่งการขึ้นโชว์ในรอบนี้เองทำให้ลิซ่าในอัลบั้มเนี่ยมีการกระเตื้องมากยิ่งขึ้น และถูกพูดถึงจากเทรนด์ไวรัลโลกเอาไว้ ไม่ใช่เพียงแค่ในฝั่งของอเมริกา แต่รวมถึงทางเอเชียและก็จีนด้วย ในฝั่งของเพจดนตรีชั้นนำมากมายก็มีการเปิดเผยผลงานของลิซ่า และในประเด็นที่บทสัมภาษณ์ของลิซ่าเผยว่า เธอทำอะไรก่อนขึ้นเวที ในฝั่งของลิซ่ากลายเป็นว่านี่แหละคือนิสัยของคนไทยอันแท้จริง เพราะลิซ่าบอกว่า เธอเองจะสวดมนต์เล็กน้อยตลอดเวลาก่อนขึ้นการแสดง และสวดทุกๆคอนทุกโชว์จริงๆ นี่ถือเป็นคนไทยแท้โดยเฉพาะเลยนะ ในฝั่งของสื่อมีการระบุว่าเอ็นดูความเป็นลิซ่าไปอย่างมาก ความเป็นไทยแท้ 100% และในฝั่งของสื่อก็มีการเปิดเผยเรื่องราวโดยการขึ้นรูปเอาไว้ ลิซ่าหรือว่า lisachella หรือว่าลิซ่า Coachella กับการแสดงวันแรกกับวันที่ 2 นั้น ถือได้ว่าเป็นการจ่ายเพียงแค่หลักร้อย แต่ลิซ่าสร้างตำนานเป็นหลักล้าน และถือเป็นคำเปรียบเปยลิซ่าขนมาเองทั้งหมดบนเวทีแม้กระทั่งโคมไฟยักษ์ใหญ่ ที่กลายเป็นไวรัลโดยเฉพาะมีคนกลัวว่าจะหลุดลงมาทับเสียเหลือเกินเพราะว่ามันใหญ่มาก และรวมไปถึงชุด performance ต่างๆมากมายเป็นการโชว์ในแบบของที่เรียกว่าลิซ่าที่สร้างเซอร์ไพรส์เรืองแสงในตัวเอง ชุดมังกรจากนอกโลกที่ CNN เองต้องโทรมาปลุกถามดีไซเนอร์ของลิซ่าตั้งแต่เช้าตรู่ลิซ่าเป็นคนกลัวความสูง แต่ลิซ่าเปิดการแสดงด้วยการปรากฏตัวบนแท่นสูงบนเวที ก็ถูกพูดถึงมาแล้ว คนที่กลัวความสูงขึ้นไปยืนบนขนาดนั้นได้เนี่ยก็กลัวแล้วบางคนถึงกับกลัวจัด แต่ลิซ่าทำได้ ในฝั่งของสื่อบรรยายว่ารู้ดีไปอย่างมากเลย แล้วก็อินฟลูเอนเซอร์ก็บอกว่าการกลัวความสูงในรอบนี้แต่ลิซ่าทำได้ทำให้ทุกคนบน ในฝั่งของแฟนๆ ไม่ใช่เพียงแค่ตกจากแฟนๆ จากลิลลี่นะ แต่รวมถึงแฟนๆ ต่างชาติ แฟนๆ อเมริกันบางคนที่ไม่ได้รู้จักลิซ่ามาก่อน ก็รู้จักลิซ่าจากประเด็นนี้เช่นเดียวกัน บางคนบอกว่าลิซ่าเนี่ยทั้งร้องทั้งแรปทั้งเต้นทั้งวิ่งลงไปเปลี่ยนชุดอีก และรวมไปถึงการร้องแบบมี performance ในการเปลี่ยนชุดมันค่อนข้างเหนื่อย การขึ้นมาทั้งร้องทั้งแรปแล้วก็ทั้งเต้น แล้วก็เปลี่ยนชุดไปสลับกันไปมามันคือเหนื่อยมากๆลิซ่าจัดหนักจัดเต็มเพื่อแฟนคลับที่รักรวมถึงตกแฟนคลับต่างชาติได้มากเลยทีเดียวในงานนี้ สำหรับในฝั่งของการสร้างประวัติศาสตร์ให้อีกครั้งหนึ่งสำหรับประเทศไทย ถือได้ว่าเทศกาลดนตรีจาก coachella คือเทศกาลดนตรีและศิลปะระดับโลกที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีณ Empire Polo Club Indio รัฐแคลิฟอร์เนียอเมริกา ซึ่งมีศิลปินระดับตำนานจากทั่วโลกมาร่วมแสดงบนเวที และเวทีนี้มักสร้างโมเมนต์สำคัญให้กับศิลปินหน้าใหม่ และศิลปินที่ก้าวกำลังสู่ระดับอินเตอร์มากยิ่งขึ้น ความสำเร็จไม่ได้มาจากมีทุนมากกว่า ความสำเร็จมาจากมีความตั้งใจมากกว่า ไม่มีอะไรที่ได้มาฟรีๆแม้แต่ความสำเร็จก็ต้องจ่ายแล้ว ความพยายาม ความพยายามก็คือความเพียร ความเพียรอย่างนี้คือความพยายามที่ถือได้ว่าเป็นแบบอย่าง เป็นไทย iconic ระดับโลกเลยก็ว่าได้ ในเรื่องนี้เนี่ยมีการพูดถึงไปอย่างมากเลยว่า การโชว์ของลิซ่าในรอบนี้ทำให้ใครหลายคนเองตื่นมารอดูจากแฟนๆทั่วโลกนะ ในช่วงเวลา 9:45 จนถึง 10:40 ในเวลาช่วงเช้า และการขึ้นโชว์ของลิซ่านี้ทำให้กลายเป็นประเด็นที่คนพูดถึงอย่างมากเลยว่าลมแรงไปอย่างมากแต่แฟนๆนับแสนก็รอคอยจากการโชว์ของลิซ่าไม่ใช่เพียงแค่ในฝั่งของสื่อเท่านั้น แต่รวมไปถึงจากประเด็นนี้เองเนี่ยมีการเปรียบเทียบว่าถ้าลิซ่าขึ้นโชว์แบบนี้ขึ้นมา และคอนเสิร์ตเดี่ยวของลิซ่าจะเป็นอย่างไร ในประเด็นนี้เองเนี่ยมีการเปิดเผยในการเปรียบเทียบ และรวมไปถึง การที่ลิซ่าเนี่ยมาทำให้สื่อยักษ์ใหญ่อย่าง CBS เครือทีวียักษ์ใหญ่ของในฝั่งของอเมริกา พยายามจ้องทำข่าว และในประเด็นที่ลิซ่าโชว์อยู่ที่ coachella สื่อบันเทิงอเมริกาไม่ใช่เพียงแค่ CBS เท่านั้นแต่อเมริกาหลากหลายสำนักข่าวก็พูดถึงเช่นเดียวกัน และกลายเป็นประเด็นที่ดังมากกว่าเดิม หลากหลายคนเองอาจจะไม่รู้จักในฝั่งของลิซ่าBlackpink เพราะไม่ติดตาม K-pop แต่คำว่าซีรีส์ The White Lotus นี่แหละ กลายเป็นว่าเป็นการยึดซีรีส์ยอดเยี่ยมอันดับที่ 1 ของอเมริกา และการเป็น Top 10 Most Popular TV Show Online และทำให้ในฝั่งของลิซ่าถูกพูดถึงมาอย่างโดยตลอดตั้งแต่ซีรีส์เปิดเผยขึ้นมา ในฝั่งของทางสื่อยังมีการหยิบยกประเด็นออกมาพูดอีก โดยเฉพาะในประเด็นที่ลิซ่าขึ้นโชว์ในรอบนี้ ก็กลายเป็นไวรัลเช่นเดียวกัน แล้วกลายเป็นการติด Google Trend ไปอีกนะ ในฝั่งของสื่อมีการพูดถึงและมีการเปรียบเปยว่านี่แหละคือโชว์ของลิซ่า ลิซ่าทำรูปแบบวางมาตรฐานโชว์ที่ต้องบอกว่านี่แหละคือการโชว์แบบลิซ่าหรือว่าการโชว์แบบไทยๆหนึ่งคือชุดใส่ไม่ซ้ำสวยจึงเป็นตลอดเอาอยู่บนเวที ไม่เหมือนกับในฝั่งของค่ายเดิม อนาคตเนี่ยถ้าโชว์เป็นแบบนี้ เท่ากับว่าเปลี่ยนไปเรื่อยๆแบบนี้ คนก็อยากดูมากเพิ่มขึ้นเพราะว่าดู performance นะ สองการสื่อสารบนเวทีถือว่าโปรมากยิ่งขึ้น เหมือนกับคนดูได้ดูหลากหลายจังหวะมากยิ่งขึ้นโบกมือปรบมือกระโดดหลายๆคนทำได้แล้วก็ทั้งเพลงช้าแล้วก็เพลงเร็วคือคอยตามมาได้ดี 3 เพลงของตัวเองเอามารีมิกซ์เอามาทำใหม่เอามา arrange ใหม่ เพื่อโชว์ได้สนุกไม่จำเจไม่น่าเบื่อเหมือนเพลงเดิมๆคือคนจะได้เดาไม่ออก ดังนั้นเนี่ยในฝั่งของแนวเพลงของลิซ่ามีหลากหลายแนว แล้วก็ ในฝั่งของการจบเพลงแต่ละเพลง ถือได้ว่าเรียกเสียงฮือฮาไปอย่างมาก และถือได้ว่าเพลงจากทาง rockstar เป็นการปรับท่าเรียกเสียงฮือฮาได้ทุกครั้ง โดยเฉพาะในฝั่งของการโชว์แรกกับโชว์ที่ 2 4 พลังที่ส่งออกมาทำให้แฟนๆ ทั่วโลกรู้จักลิซ่ามากยิ่งขึ้น เวลาหมดโชว์แล้ว แต่ละคนเนี่ยบางคนก็จะนึกว่ามันจะมีการจุดคล้อยตามไปอย่างไร แต่ผลปรากฏว่าก็เอาอยู่ทั้งหมดถือเป็นเรื่องพิสูจน์ที่คนไทยทำได้ 5 เห็นด้วยกับสื่อหลากหลายสื่อโดยเฉพาะสื่ออินเตอร์ที่บอกว่าลิซ่าวางมาตรฐานของตัวเองได้ชัดเจน แล้วว่าศักยภาพของตัวเองโดดเด่นพอที่จะเอาอยู่บนเวทีเดี่ยว และได้ดูจนจบ และดูมีพลังแบบคอนเสิร์ตบอลพิงด้วยซ้ำแปลว่าลิซ่าคนเดียวเอาอยู่ทั้งหมดมากกว่าคอนเสิร์ตของค่ายเดิม ในฝั่งของการชมที่บ้านหรือว่าชมที่คอนเสิร์ตเองต่างกันมากขนาดไหน คะแนนจากในฝั่งของแฟนๆบน ที่ไปดูคอนเสิร์ตจริงเนี่ยจะรู้เลยว่าคะแนนให้โชว์สูงของลิซ่าเป็นอย่างมาก เพราะว่าดูแล้วอลังการเป็นอย่างมาก ให้คะแนนมากถึง 9.5 เต็ม 10 นี่คือคนดูบนเวทีนะ ไม่ใช่คนดูเฉพาะบน YouTube นั่นหมายถึงว่าลิซ่าเนี่ยได้สร้างชื่อเสียงบน stage รวมถึงใน stage จริงก็มีสื่อยืนอยู่ข้าง stage แล้วก็ยืนยันชัดเจนว่าหยาดเหงื่อความพยายามของลิซ่าความทุ่มเททั้งร้องจริงเต้นจริงในรอบนี้เป็นแบบ real ๆไม่ใช่ถ่ายในกล้องในสตูดิโอที่เป็นแบบแคบๆเหมือนที่เกาหลีเคยทำดังนั้นกระแสเป็นอย่างไรไม่รู้รู้แต่ว่าการที่มีบางคนนะออกมาต่อต้านและเรียกกระแสต่างๆมากมายว่าแบบนั้นไม่ดีแบบนี้ไม่ดี แต่อยากให้ลองดูว่าลิซ่าทำถึงมากขนาดนี้ แล้วตัวคนที่วิจารณ์ทำถึงมากเท่ากับลิซ่าคนไทยคนนี้หรือเปล่านั่นเองนะครับ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์และก็กดติดตามนะครับ และขอบคุณมากๆนะครับที่ดูจนจบถึงตรงนี้ครับ